เพื่อนๆเราไปเอาแกะกันนี่เดี๋ยวไปซื้อแกะกันเดี๋ยวยายตาจะถ่าย นี่ ไว้นี่โฟเกอร์คนนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาแกะกันเดี๋ยวยายตาจะถ่ายอะไรให้ดูตื่นเช้ามา ยายตาเห็น นกหรือว่าอะไรไม่รู้มาอยู่ในบ้านยายตา นู่นเห็นไหมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านู่นตรงที่ขาวๆตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ไม่เห็นมั้งนะมันเดินลงไปแล้วเป็นชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆไม่เห็นหรอกโอ้มันอยู่ตรง ขาวๆนั่น มันหลบแล้ว เดี๋ยวตาถ่ายให้ดูไหมเดี๋ยวไปเอาแกะกันเพื่อนๆนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่เอเกอร์เฮียให้ไว้นี่วาด นี่ บรรยากาศวันนี้ แต่ว่าหนาว จ้าเดี๋ยวไปต่อกันเนาะ ดูวิวไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะมันไม่มีอะไร ตอนนี้มันกำลังสวย แต่เห็นแดดออกอย่างนี้นะเยตะก็ยังใส่เสื้อตัวนี้อยู่นี่ หนาว ยังหนาวอยู่ ข้าวสาลีทุ่งไร่ข้าวสาลี พาชมสวน ชม เห็นไหม ตอนนี้สวยเนาะ อะไรกำลังจะเขียว ตรงนี้เขายังไม่ปลูก อาจจะปลูกข้าวโพดก็ได้เพื่อนๆข้าวโพดปลูกช้าหน่อย มีไร่ข้าวสาลีข้าวโพด มันฝรั่งถั่วลันเตา แครอท แล้วก็อะไรที่เขาไว้ตำน้ำมันอีกเมื่อกี้ที่มันจะออกดอกสีเหลืองๆอ่ะ เยตาไทยให้ดูตอนมันออกดอกหมดก่อน นี่ถึงแล้วหมู่บ้านที่เยตาจะมาเอานี่เด็กกำลังจะเลี้ยวขวาเข้า เยตาไทยดูไหมนะ เห็นไหมตัวนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ซี่กะ มัน อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาปล่อยไว้ข้างนอกนะตัวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> มันมีเขา น่ารักเนาะ มาแล้วมาแล้วนี่ไงแกะ <laughs> เยอะแยะเลย เขายังไม่ได้เอาออกไปข้างนอกเพราะว่ามันหนาวอยู่ มันกินอยู่ข้างใน นี่ไปดูตัวนี้ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ อืม ก็ไม่เห็น ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็น อืม กลับแล้วจ้าเพื่อนๆกลับแล้วนี่ดอกสีเหลืองๆนี่เห็นไหม มันยังไม่บานด้านข้างนี่มันเป็นเข้าไปทำน้ำมันน้ำมันพืชนะ เดี๋ยวมันบานก่อนยายตาจะถ่ายให้ดูมันจะเหลืองอารามเลย โน่นด้านโน้นเห็นไหมมันเริ่มเหลืองแล้วโน่น นะข้างหน้านั้น มันเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวมันเหลืองในยายตาจะถ่ายให้ดูนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวเขาไปทำน้ำมันพืช กลับแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านดีกว่าแกะเนาะแพงแพงเพื่อนๆ สามตัวซื้อมาสามตัวหมื่นกว่าบาท ถ้าความจริงอ่ะเลี้ยงเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกนะเพื่อนๆมันไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรหรอกถ้าคิด เฉลี่ยแล้วถ้าซื้อเนื้อกินมันถูกกว่าแต่ว่าบ้านเยตานะมันมีหญ้าเยอะก็เลยต้องเอามาเลี้ยงน่ะ ขี้เกียจตัดเนาะตัดไม่ไหว จ้าเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเนาะ นี่นี่เอาสีเหลืองๆให้ดู น้ำมัน บ้านเยตะเพื่อนๆ นี่หมู่บ้านของเยตะ
Oh, schau die Böse.
Wir sehen die Foto gemacht vielleicht. ไม่เห็นหรอกมันมันลงแล้วเมื่อกี้มันอยู่มันขึ้นสูงมันเห็นอยู่หมู่บ้านเยตะนะ เนาะ เพื่อนนี่เห็นไหมสามตัว แพงหมื่นกว่าบาทเนาะ เนาะมันแพงอย่างที่ยายตาเล่าให้ฟังแหละมันเป็น เลี้ยงไว้ดู hobby hobby งานอดิเรก ถ้าคิดเฉลี่ยแล้ว ขาดทุน แต่ว่าเยตา หญ้าไม่รู้จะเอาไปไว้ทำอะไรเนาะตัดมันก็ไม่ไหวหรอก มันสวนมันกว้างเนาะเพื่อนๆเนาะดูสิ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูวันหลังเนาะ ทำงานก่อนวันนี้